無敵の笑顔だらすメディア。知りたいその秘密ミステリアス。抜けてるとこさえ彼女のエリア。完璧で嘘つきな。
โยมินาซังโอเคเดสกาขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket.lizt ผมอีกครั้งนะครับผมในช่วง Review Series & Movies ทุกคนและแน่นอนว่าเปิดด้วยญี่ปุ่นก็จะเป็นอนิเมะนะครับผมนี่เลยนะครับผมโอชิโนโกะนะครับห่างหายไปนานทุกคนมันมาอาทิตย์ละ1ตอนเท่านั้นนะครับผมผมเลยรอเก็บทีเดียวเลยวันนี้จะเป็น EP 3 ถึง EP ที่ 7 นะครับทุกคน ก็มาแบบรีวิวรวบเดียวเลยนะครับผมจะได้แบบว่ารวบรัดนะครับทุกคนบอกเลยนะครับผมว่าตอนที่3ถึง7เนี่ยความเข้มข้นของเนื้อเรื่องมากขึ้นไปเรื่อยๆเลยทุกคนสนุกมากๆเลยอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็รับชมกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่า คนที่แบบเป็นแฟนคลับของไอดอลก็ตามหรือว่าชอบเกี่ยวกับไอดอลหรือแบบเกิร์ลกรุ๊ปอะไรก็ตามนะทุกคนอย่างผมอะผมไม่ได้อินไอดอลหรือเกิร์ลมากมายนะทุกคนแต่ว่า เฮ้ยอนิเมะเรื่องนี้คือสุดติ่งจริงๆเป็นแบบว่าการเสนอเบื้องหลังเบื้องลึกความ dark ของวงการบันเทิงวงการไอดอลได้แบบลึกซึ้งจริงๆเลยทุกคนรวมถึงแบบเฮ้ย มีโรงเรียน ของดารานักแสดงเฉพาะด้วยอะเลิศเวอร์คือแบบเฮ้ยทำให้เรารู้อะไรหลายๆอย่างหลายๆมุมหลายๆด้านจริงๆนะทุกคนแบบอาจารย์ผู้เขียนเขาก็ทำการบ้านมาดีมากๆเลยทุกคนอยากให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอนิเมะเรื่องไหนที่จะมานำเสนอนะทุกคนก็คือแสดงถึงมุมมองทุกคนในการที่เอามังงะหรือหนังสือการ์ตูนมาทำเป็นอนิเมะหรือว่าแบบเป็น live action อะไรประมาณนี้ทุกคนคือแบบเฮ้ยสุดติ่งจริงๆนะเราไม่เคยรู้เลยว่าแบบเฮ้ยอาจารย์ผู้เขียนเนอะหรือว่าแฟนคลับอ่ะเขาคิดกันยังไงนะที่แบบการนำเอาแบบมังงะหรือว่าหนังสือการ์ตูนมาทำเป็นอนิเมะหรือว่ามาทำเป็นแบบละครเป็น live action แบบคนแสดงอย่างเงี้ยว่าแบบ เฮ้ยเขาจะรู้สึกกันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยอนิเมะเรื่องนี้มีคำตอบทุกคนเพราะอยากให้ทุกคนได้ไปดูจริงๆผมรู้สึกว่าแบบ ดูเพลินๆก็ได้นะหรือว่าจะดูเอาสาระก็มีคือแบบอนิเมะเรื่องนี้ดีจริงๆทุกคนแต่ว่าแอบเตือนนะทุกคนว่ามันค่อนข้าง dark เลยทีเดียว dark กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยแน่นอนว่าพระเอกที่เขาเป็นลูกของโอชิทุกคนเขาก็ ดำเนินต่อไปในการสืบเสาะหาความจริงของเขานะทุกคนของครอบครัวของเขาที่โอชิเขาถูกฆาตกรรมนะทุกคนและที่พลาดไม่ได้เลยทุกคนเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบในเอกลักษณ์ของอนิเมะเรื่องนี้เลยคือนี่เลยครับนี่ตาแบบปรุงปริงปรังปรง <laughs> แบบเฮ้ยตาจักรวาลเวอร์คือแบบ วาดได้เก๋ดีแล้วก็นี่เลยครับผม เพลงประกอบนะครับผมที่เปิดไปในช่วงต้นคลิปนะครับเพลงเปิดคลิปของผมเองก็คือเพลงนี้เลยหาฟังได้ทาง Spotify ทุกคนไป search หากันดูนะครับผมก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะครับผมตัวละครโปรดของผมที่เพิ่งขึ้นมาเลยครับผมชื่อว่าปีเอยอนนะครับผมเป็นแบบว่านักกล้าม YouTube แล้วก็แบบว่าใส่หน้ากากด้วยทุกคนดีลองดูลองดูดูผมจะแปะวิดีโอไว้ให้นะทุกคนนี่อาจจะเปิดเสียงเบาๆไม่เยอะมากทุกคนก็เสียงก็จะแบบแหลมๆแบบเนี้ย เห็นไหมทุกคนได้ยินเนาะ เก๋มากเลยน่ารักสุดๆคือแบบพอเก๋จริงๆนะแล้วก็ใครที่ทำ อินฟลูหน้าใหม่หรือว่าแบบว่าเป็น นักรีวิวเวอร์หน้าใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือทำช่องใหม่ๆทุกคนไปดูอนิเมะเรื่องนี้กันเลยนะครับผมสนับสนุนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีเคล็ดลับ ในไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของเอเจนซี่เองหรือมุมมองของแบบไอดอลหน้าใหม่อย่างนี้มุมมองของแบบคนทำช่องหน้าใหม่อะไรอย่างงี้ด้วยทุกคนเขามีเทคนิคแบบมีสาระที่ดีมากๆเลยทุกคนไปชมกันนะครับผมเอาล่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นตอน EP 3-7 นะครับผมที่ผมมารีวิวให้ทุกคนได้รับฟังกันโดยที่ไม่ spoil นะทุกคนอาจจะมี spoil ตัวละครบ้างเล็กน้อยแต่ช่างมันไม่เป็นไรเนาะ <laughs> แต่ว่าเนื้อเรื่องจริงๆผมไม่ spoil นะครับบอกเลยเอาล่ะ แล้วมาเจอกันครั้งหน้าทุกคนแล้วมาดูกันนะครับว่าผมจะเก็บได้ถึงกี่ตอนแล้วมารับชมกันนะครับผม